กูกำลังจับของอยู่เนี่ย
È la moglie di Cappuccino Assassino.
เออ
Assassini Cappuccini!
ไอ้ด้วยเหี้ย
ตัวเฮียเนี่ยอ๋อ
เฮ้ย อ๋อระเบิด
ไอปากเอาเข้าปากมั้ยนะเอาระเบิดเหรอไม่ได้ตัวนี้ทำไงอะ
ระเบิดก็จับมันทุ่มมันระเบิดอะ
อ๋อจับเลย ทุ่มสิบเอ็ดได้ปะ โอ้ จังเพื่อน
อะไรเหรอ
อุ้ยเป็ดตายเลยเป็ดตายตาย
อ้าวไอ้อ้อย อุ้ยเป็นเด็กกู ช่วยด้วย
โอ๊ย ไอ้เหี้ย เป็นเด็กกู
ไอ้โฟมไอ้เหี้ยไอ้โฟมอี
เอาตายเลยเหรอ
ตายเหรอใครตายไอ้ก้าตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยโฟมขัดขากูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยผู้ชาย
ไอ้โฟม ไอ้โฟม ไอ้โฟมตายไปละ
ตายแล้ว
ไอ้ควาย
What the fuck?
เหี้ยคนหนึ่งอ่ะมันฆ่ากูขัดขากูอะยืนขามาขัดกูตอนกูวิ่งหนีอะ อุ้ยเหี้ยแฟงไอ้สัส
<laughs>
เหี้ย แบบเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
กูสำรวจอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ไง
ตกใจหมดไอ้สัส
ไปแล้วเหรอ
ตายหาหมดแล้ว เฮ้ย
อ้วกสิวะ อันนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมเอาจะไปฆ่ามันก็ได้เนาะ
ได้วะไหม
ได้ได้ อุ๊ย
บอกว่าคุณจะไม่ทิ้งไว้คนเดียวใช่ไหม
ผม
ทำไงอะหม่งเลยเหรอเอ้ย เอา
ล้ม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 แล้วหมกกูทำไม
เฮ้ย
ผม
มันยกไม่ขึ้นเลยดิ เดี๋ยวทางต่างระดับอีกแล้ว ไปเพื่อน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไอ้ฉันกูโดนอะไรไม่รู้
ตาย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 
ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
เหี้ยอ้อย
เวลคัมแบ
กูจะเปิดเพลงกับพ่อมึง อะไร อุ้ย
ไกลดิ
โอ้ยเมกะไม้
ทางนี้เหรอปะยกมา
ไอ้ก้าหลังหลังหลัง
อะไรอะไร
ลิงไม่ถึงลิง
โอ้ลงหมดแล้วไอ้เหี้ย มองดูที่หลังนี่คืออะไร กูโดดเข้าหลัง เอ้ยลบลบ
อะไร เอามันยังไม่ตายเหรอ ไปฆ่ามันดิ
ไม่มันเกิดใหม่
ไปฆ่ามันดิ
อ้าวยังไงวะ
แล้วมึงคิดว่ามึงจะไปจบได้ไหม
ไม่มึงลองดิไอ้ก้ามันอยู่นี่ มึงมาอยู่ไม่ได้
ไอ้โฟมพร้อมนะเดี๋ยวกูจะมงไปก็มานะ
เลเซอร์มาเลเซอร์มาเลเซอร์มา
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
เนี่ยก้ามึงลองหมุนเลเซอร์ลองหมุนเลเซอร์เดี๋ยวกูให้สัญญาณมึงลองดูนี่นะ ลอง
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูนี่นะ
ไอ้บอล ไอ้ควาย มันยังไม่เข้ามา
มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอา โดนเตะ
ลงมาดิ
เอาเหี้ยตาย
ตาย ตายเลย ไอ้โฟมตายหาแล้ว
โอ้โห
ไอ้โฟมเว้ย
อ้อยมุงอ้อยมุง
เฮ้ยเลยซื้อด้วยไหมโหม่งไหมโหม่งไหม
มงมงมงไม่โดน
เอาไอ้โหม่งเหรอ
มงมงไม่โดนแม่งแม่งโดนจุกมันโดนผีจุกไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ก็ไม้เอาเหี้ยตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ไปไหน ชิบหายละ
ร้อนด้วย
แฟกเลเซอร์มา
กูเห็นอยู่ตอนเขาอะไรกันนะ ตอนเซิร์ฟ beta
อ้าว
แฟกเหงาอ่ะเพื่อน
ในบ้าน
เดี๋ยวกูด้วย มึงออกไปดูดิเห็นไหมเห็นไหมดูดิ
เห็นยังไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่
ไปเลย เอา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 
ชิบหายละ
เอาเอามานาหมดเอาเอา
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โชคดีพี่น้อง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เอ้า
ฮะ
เฮ้ย
กูไม่ตาย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
พ่อไงไอ้ก้า
อ๋อเฮียตัวใหญ่มา เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หนีหนี โอตาผมตามมึงอะ มันยิงยัง
เรียบร้อยไอ้ก้าตาย
โย่ ทางนี้
เฮ้ยมึงพวกมึงถ้าคนลองอยู่นิ่งๆดิเดี๋ยวกูจะโดดมงโฟมก็ได้มึงอะ
กู
เฮ้ย เฮ้ย
กูเห็นแล้ว
เอา เอา
ไอ้ไก่โดนระเบิดกลัว
น่าจะเอา
กูโดนตากูโดนตา กูโดนตา
เอา
มันมาช็อตเลยเหรอวะไอ้สัตว์
ใช่
เออ
เอา
เอา
โอ้
เอา
ตายหมดแล้วเอา
เอา ไม่ตายเหรอ ไม่ตายวะ
ไปไม่จะหมดเลย เมื่อกี้กูเกือบกลับสู่สังเวียนแล้ว
ทุ่ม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 ไอ้เหี้ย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 
กูไม่ใช่แบบเนี้ย
เอาเฮ้ย
ไอ้มุมกูคือกูอยู่
อยู่ในห้องกัน 3 คนอะกูตายอะ
หลังกูอยู่ชิดส้วม
กำลัง ไอ้เหี้ยบูลลี่เป็ดกันอยู่ไอ้เหี้ยไม่มีคนดูต้นทางไอ้เหี้ยครูมาไอ้ตัด แตกเลยเอากด
พอแล้วมั้งพอแล้วมันปิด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 แล้ว
โดน แล้ว ไป ไป
ไอ้สัตว์ตามไม่ได้กูไปไหนวะ อ้าว
อ้าวแล้วกูเอาเล้งมา
กูไม่ได้เฮียเลย
ตอนนี้จริงจังไม่มีตาย ว่าข้างนอกมีเหตุ โศกนาฏกรรมอ่ะ
ไม่มี
ฉันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกัน
เอา
ไอ้เหี้ยอะไรระเบิด
เอ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อกจับหัวจับหัวทุ่มจับหัวทุ่ม
เฮ้ย อะไรอะไรกูมากูช่วย
นี่ไก่ไม่ทันละ
เอา
เฮ้ยล้ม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 
แบงค์ตาย
อุ้ย
เอาตายแล้ว
อุ้ยปากอ้วกแบงค์ อ้อยโดนเหรออ้อยยาหน้า อ้อยเสียงสะท้อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนอยู่
ไอ้เหี้ย
อ้อยอ้วกอ้อยอ้วกมึงอ้วกดิ
กล้า
ไอ้อ้อยอะเรียกไอ้อ้อยมาหน่วยปราบผี
ไอ้เหี้ย
แบงค์ตายยัง อุ้ยอุ้ย Enderman Enderman
เฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เอากูขึ้นไป ช่วยด้วย
ทุบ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  ขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยมัน อย่าจับขาอย่าจับขาจับหัว
ลงขึ้น ลง อ้อยก็ลืมให้เลือดมึงว่ะ
นี่ไง อ้า
ไป
มีเพชรตรงนี้
เฮียเราเป็นเหรอ เฮ้ยมันล้มมันล้ม โอ้ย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 งู เย้พวกแม่งไม่สนใจงูเลย
เอา
ชิบหายตัวใครตัวมันดิ
ไอ้ไก่ไอ้เหี้ยไก่ไอ้ไก่
กดรถดิกดรถ กดรถดิไปกดรถคนหนึ่งไปกดคนหนึ่ง
กดยังไง ผม ผม
เฮ้ยรอ เฮ้ย sprint speed ให้เอา
ไอ้คาวสปีด
ผมเอาไป
กูเอาอีกเหรอกูนี่คือเร็วจัด
ผมเอาไป
ขอ
เลยนะน้อง
มึงเท่าไหร่แล้วมึงเท่าไหร่เอาไอ้เหี้ย
ไล่ เหี้ยเป่ามันกระเด็น
อุ้ยมีกีตาร์ด้วย ใช่ปะ
อู้
ไอ้แฟงไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
ได้ยินเสียงเหมือนไอ้ตัวหัวกะโหลกเลย
เฮ้ยกะโหลกกะโหลกมากะโหลกวิศาจ
โอ้พ่อมึงข้างหน้าก็มีไอ้ผมมึง
ไม่มี stamina แล้ว
กูก็ไม่มี อุ้ย
เหี้ยกูโดนว่ะไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยสองตัวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยสองตัวโอ้ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราซ้ำจัดอะ ไอ้ที่โฟมตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยโลกโลกโลกกะโหลกวิศาจกะโหลกวิศาจ
อย่างปะ กระโดดยังไงวะ
กะโหลกวิศาจอะ
ขึ้นข้างบนได้ปะ
ไม่รู้อะ
มันขึ้นได้ไหมก่อน
มันขึ้นได้มันขึ้นได้
แต่มันไม่ขึ้นได้หรอกมั้ง
เฮ้ย
เย้
ตรงนี้มีใครตาย
ไอ้ก้า
ไอ้ไม่น่านะไม่น่าได้เสียใกล้
ก้า เอา
โข่ยเอ้ย
ก้าโอ้ย
ก็
โฟมยา
ไอ้แฟงเดนดิสเต้กูเอาไหมเดี๋ยวกูจัด
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ตัวนี้มัน trigger ยังไงวะด้วย แบบว่านี่เหรอไฟเหรอ
มองเห็น นั่นแหละ
เต้เต้ เต้เรียกเท่าไหร่พวกมึงอะ
15
12
โอ้ยโอ้ยเฮียไม่ต้องแบ่งแล้วงั้นตายเหมือนกันเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮียมึงดูดิมันผูกโบด้วยอะเท่ปะ
ไอ้เหี้ยเป่าลมแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
ใส่สุดผูกไทมึงว่ากูวิ่งหม่งมันได้ปะ
จังหวะนี้แหละ
มันไม่ทำอะไรเมน
โอ้ยอย่าไอ้เหี้ย
ไอ้แฟงมึงอย่าตายนะเว้ย อุ้ยแฟงโคตรเก่ง
สัตว์ดี stamina กูเยอะไอ้เหี้ยโดบมาเยอะกูตายห่าเมื่อกี้เลือดเหลือสอง
แม่งโคตรเยอะเลยซาด มาทั้งจังหวัดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอา
ตายยังตายยัง
เฮ้ย
อ้อยมันกดหรอปะเอออ้อยมันกดแล้ว
รอรู้ได้ไง
ได้ยินเสียงไหน
พ่อเหรอ นี่ไง โอเค
เฮ้ยเรารอดแล้วอย่างนี้เราชนะดิ
ชนะชนะถึงเราจะตาย เพราะฉะนั้นอ่ะอาลาบาบา
โอเค
ไอ้ยังแฝง
เนี่ยมันดูตอนกัดนี่ฮาเลยนะ เฮียเซนเฮ้ยนินจานินจาเต้านินจาเต้า
เฮ้ย
ให้พี่กูไปหม่งมันไหม จะไปอยู่ตรงนี้กระโหลกทุกอย่าง
กล้า ไอ้นั้นพีพีพีเมียพีด้าพีด้า
เอาทูพีเอาทูพี
โอ้
จับจับ
กูตายว่ะกูตายกูตาย
เอาเอาเอา
ไวเดอร์
เอา